วิธีแปรงฟันในเด็กที่มีฟันกรามขึ้นแล้วนะคะ น้องไทวิน อายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือน มีฟันทั้งหมด สิบหก ซี่ เป็นฟันกราม สี่ ซี่ค่ะ เด็กวัยนี้นะคะ วิธีการเลือกแปรงสีฟัน เลือกแปรงสีฟันที่ขนนุ่ม หน้าตัดตรง ปลายขนแปรงมนกลม แล้วก็ด้ามจับถนัดมือผู้แปรง วิธีการเลือกยาสีฟันนะคะ เลือกยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะคะ บีบขนาดเท่าเม็ดข้าวสารค่ะ วิธีแปรงฟันนะคะ เริ่มแรกจับนอนแปรงฟันแบบนี้ได้เลยค่ะ
เวลาแหวกปากนะคะ เริ่มแหวกแหวกจากมุมปากนะคะ แล้วก็ขยับแปรง โหฟันเยอะแล้วด้วยเก่งมากเลยครับ ไทวินเก่งมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ค่อยๆขยับแปรงนะคะ โดยที่เวลาเวลาวางแปรงสีฟันให้เอียงแปรงเข้าหาเหงือกนะคะ แบบนี้ เก่งมากครับ เยี่ยมมากเลยครับ แปรงแต่ว่าแต่ละบริเวณนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้ง เก่งมากๆเลยครับ ไทวินเก่งมาก ไทวินมีแปรงมีฟันทั้งหมด สิบหก ซี่แล้ว เก่งจังเลย ไทวินอ้าปากกว้างช่วยป้าตุ๊กตา แถมยังอยู่นิ่งด้วยเก่งมากๆเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณครับ แปรงเสร็จนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าก๊อซเช็ดฟองยาสีฟันส่วนเกินออกเสร็จแล้วครับ